นี่ล่ะครับพี่น้องเอ้ย หมู่ผม เห็นผมยามใดเพิ่นสิดีใจ มีแนวมาเล่ามาเว้าให้ฟังแล้วก็ฟังรู้เรื่องแหน่บ่รู้เรื่องแหน่ล่ะ นี่เพิ่นกำลังพยายามสื่อสารหยังบุนี่ แต่เห็นกันยามใดก็ต้องทักทายกันตลอด จับไม้จับมือหยอกกัน
มีหยังอีห่านี่ เออ มึงเช็ดหยัง กูเว้ากับคนดีกูยังว่า อั่น ยากอยู่ มาเว้ากับมึงแฮ่งเมื่อยมือ เออ
โอ้ยหายเอ้ย
แบบว่ามันไล่ผีออกให้มึงเนี่ย อือ นี่ล่ะป้าป้าป้าเนี่ย
อ้าวขอมือขวาหน่อย ยกมือขึ้นสูงสูง นั่นเห็นบ่